Hi Tamago เองครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาอยู่กับ Format Unlimit ของเกม Shadowverse อีกคลิปหนึ่งนะครับเพราะว่าอยากที่จะพามาดู Hozumi El build ใหม่เนาะซึ่ง build นี้เนี่ยมีการเล่นโอเบรอนนะครับการ์ดใบนี้มันบอกว่าจ่าย 9 ได้ 88 แล้วก็ EVO เนี่ยมันจะมีเอฟเฟกเพิ่มขึ้นมาเนาะ stat ยัง 88 เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจากที่มีวอร์ดแล้วก็มีแค่เอฟเฟกต์แฟนๆเนี่ยมันจะเพิ่ม storm เข้ามานะครับก็คือตีหน้าได้แล้วก็ตีเบิลด้วยนะครับเป็น 16 damage เนาะในตอนที่คุณสามารถเอามาลงบอร์ดได้นะครับแล้วก็ใน Effect Accel เนี่ยจ่าย3เนาะ Accel 3นะครับจะ summon ตัว Oberon ได้เหมือนกัน แต่ว่าไอตัว Accel อันนี้เนี่ยจะกดได้ก็ต่อเมื่อคุณเล่นการ์ดไป 30 ใบในแมตช์นั้นเท่านั้นนะครับ ซึ่งนี่คือข้อเสียเนาะที่ทำให้ตัวโอเบรอนใบนี้เนี่ยไม่ see play ใน rotation ครับเพราะว่ามันมีเงื่อนไขที่ปั่นยากเกินไปเนาะมันเยอะเกินไปอะไอ้30 ใบนี้เนี่ยทำให้มันค่อนข้างจะช้านะครับแล้วไม่ทันกินเนาะก็เลยแบบมันไม่มีใครอยากเล่นการ์ดใบนี้ใน rotation นะครับแต่ว่าใน Unlimit เนี่ยก็มีที่ให้มันเล่นอยู่เนาะก็คือเอามาเล่นกับโฮซุมิเนี่ยนะครับมีที่ให้มันเล่นอยู่เนาะซึ่งมันก็เอามาปิดคู่กับไลมาก้านะครับที่ก็เป็น storm เหมือนกันเนาะก็ 16 damage นะครับบวกอีก5 damage ก็เป็น21 damage เนาะแล้วก็ไอตัว build นี้ของโฮซุมิเนี่ยมันมีข้อดีก็คือมันไม่ต้องการที่จะใช้มอนในการรำเยอะครับแบบว่าปกติเนี่ยโฮซุมิเนี่ยเราจะมีมอน 4 ตัวที่เราต้องใช้ในการรำเนาะอย่างเช่นแบบ Fairy Wisps 2 ตัวเนี่ยแล้วก็อาจจะ Fairy สักอีก 2 ตัว หรือการ์ด Neutral Cost 1อีกสัก 2 ตัว อะไรประมาณนั้นเนาะแต่ว่า build นี้ไม่ต้องครับ build นี้ต้องการแค่ Fairy Wisps 1 ตัวแล้วก็คอร์ส1อะไรก็ได้อีก 1 ตัวเนาะก็ดึงโอเบรอนแล้วก็ไลมาก้าเนี่ยจากใน deck ออกมาได้แล้ว อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ก็คือมีข้อเสียนะครับตรงที่ว่าไอ้ตัว deck นี้เนี่ยมันต้องจ่ายเม็ด Evo Point ให้ตัวโอเบรอน เนาะมันเลยทำให้แบบเวลาที่คุณไปเจอ taunt เยอะๆ หรือว่า taunt ใหญ่ๆเนี่ยอย่างเช่นแบบคุณไปเจอ matchup Atomy Necro เนี่ยไอ้ deck นี้นะครับมันไม่สามารถที่จะปิดเกมได้เลยเนาะจากการที่ว่าคุณไม่สามารถที่จะ EVO Hozumi นะครับเพื่อจะทำให้แบบรีมูฟพวก Abyssal Colonel 2 ตัวหรือ 3 ตัวจากบนบอร์ดออกไปได้ อะไรแบบนั้นนะเนาะมันยุ่งยากนะครับแล้วก็ไอ้ตัวโอเบรอนเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้ EVO มันก็เป็นแค่ taunt โง่ๆตัวหนึ่งที่ stat 88 แค่นั้นนะครับก็เลยแบบเป็นข้อเสียเนาะอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดว่าเล่นโฮซุมิ build อื่นเนี่ยมันจะ EVO โฮซุมิเพื่อที่จะลบอีกฝั่งไปได้เนาะลบไอ้พวก taunt พวกอะไรของอีกฝั่งไปได้ แล้วก็ปิดเกมกันไปแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับอย่างที่บอกเนาะก็เดี๋ยวไปดูสถิติแพ้ชนะกันนะครับ ก็ที่ผมเล่นมานะก็เล่นจากตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับก็4 ทุ่มมาเนี่ยก็ชนะเยอะอยู่นะชนะบ้างแพ้บ้างแต่ก็โดยรวมก็คือชนะเยอะกว่าแพ้อยู่ดีอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ไอ้ที่ผมเอาไปเล่น rank เนี่ยจากแต้ม1,000นะครับเมื่อตอนเย็นนะเนาะก็เล่นแค่ชั่วโมง2ชั่วโมงก็แบบขึ้นมา2,000แต้มแล้วนะครับคือขึ้นง่ายมากเลยเนาะเพราะว่า meta ใน Unlimit ตอนนี้เนี่ยมันไม่มีตัว deck meta ตัวไหนที่มี taunt เยอะครับอะไรประมาณนั้นเนาะมันทำให้ตัวโอเบรอนเนี่ยมันปิดเกมได้ง่ายนะครับแต่ถ้าเกิดว่า meta มันแบบช้ากว่าเนี้ยมี taunt เยอะกว่าเนี้ยไอตัว build นี้ก็คือไม่ค่อย work นะครับไม่ค่อย work เนาะแต่ก็คือเดี๋ยวก็ไปดู gameplay กันว่ามันเป็นยังไง แต่ก่อนที่จะไปดู gameplay นะครับผมลืมพูดไปอย่างหนึ่งเนาะว่าไอ้การ์ดใบนี้เนี่ยไม่จำเป็นนะครับจะถอดออกไปเลยก็ได้เนาะเพราะว่าที่ผมใส่มาเนี่ยอยากลองเอามาดึงไอ้2ใบนี้ที่เป็นการ์ดเนเทราเฉยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าไปเล่นจริงเนี่ยคุณถอดมันออกไปเลยก็ได้ แล้วอาจจะแบบใส่กอบลินใบนี้ไปแทนก็ได้เนาะหรือว่าอาจจะใส่เป็นแบบ Fairy Circle หรือ Spirit Child ก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้พวกโฮซุมิเนี่ยให้ตัวโฮซุมิเนี่ยนะสามารถที่จะมีมอน เพื่อที่จะทำ combo ได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่าไอ้ตัว deck นี้เนี่ยมันหามอนคอร์สหนึ่งยากเนาะแล้วก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่เราจะได้เริ่มหลังแล้วให้เฟย่ามันได้รี mana ด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับก็ถ้าจะเล่นจริงก็ ปรับประมาณนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวก็ไปดู gameplay กันเลยเนาะว่ามันเป็นไงนะ มาในตาแรกนะครับเป็นแวมไพร์เนาะ ซึ่งอันนี้ก็เป็น matchup ที่ยากอยู่นะครับเพราะว่าเขา aggro เราค่อนข้างที่จะหนักเนาะแต่ว่าเราก็แบบมีการ์ด heal มีการ์ดคอย รีมูฟบอร์ดเขาอยู่นะครับก็ไม่ได้น่าห่วงขนาดนั้นแต่ก็ต้องแบบ ภาวนาให้มันขึ้นนะไอ้พวกการ์ดแก้ทั้งหลายเนี่ยนะครับ ก็มี การ์ดที่เก็บทำ combo อ่ะมันขึ้นมาครบแล้วนะ อันที่จริงอ่ะมันขึ้นมาเกือบครบแล้ว เนาะก็ Flower Fairy นะครับแล้วก็นี่ไงการ์ดที่เอาไว้แบบคอยยิงพวกตัวบนบอร์ดเขาได้นะครับ หยิบไอ้ Seraphic Blade หรือว่า Dawn Splendor มากันไอ้ Storm ก็ได้เนาะแล้วก็ใช้ Stay in Paradise นะครับ แล้วก็จะหยิบไอ้ตัว Seraphic Blade เนี่ยเนาะเพื่อที่จะแบบเอาไว้ยิงอะไรก็ตามบนบอร์ดนะครับ อันที่จริงเนี่ย ไอ้มือนี้เนี่ย ผมปิด turn 4ได้เลยนะ เดี๋ยวค่อยดูนะ เนาะเพราะว่ามันจะมี Fairy Whip ขึ้นมือใช่ปะ Fairy Whip ลงไปเนาะแล้วก็กด Wing Inversion 1ที2ที แล้วก็ลงเม แล้วก็โฮซุมิ ลงไปแล้วก็เนี่ยครับ Evo โอเบรอนเนาะ ถ้าเกิดว่าเขามี taunt น่ะ แบบการลอมอะไรเงี้ยเราก็ปิดไม่ได้นะครับ ต้องปิดช้าลงอีก turn หนึ่งอะไรแบบนั้น แต่ว่า นี่ก็เปิดทางให้เราปิดได้สบายเลยนะ ค่อนข้างที่จะ high roll นะครับในตานี้ ต่อมาก็เป็นเอลมิเรอร์เนาะ เอลมิเรอร์เนี่ย เราต้อง keep ดอนสเปนเดอร์
こんにちは。
นะครับ เพราะว่าดอนสเปนเดอร์เนี่ยไม่ใช่ดอนสเปนเดอร์ Goddess of Rebirth เนี่ยเราต้อง keep เอาไว้นะครับ เพื่อเสกดอนสเปนเดอร์เนาะเพราะว่าเนี่ยนะมันเอามากัน OTK ในตอน mirror ได้นะครับ แล้วแบบในบาง tier นะเรายังเก็บ combo ไม่ครบเก็บนั่นเก็บนี่ไม่ครบเนี่ยดอนสเปนเดอร์ก็ยื้อให้เราได้นะครับ ก็หยิบมาเนาะ แล้ว บนมือนี้ผมมองว่าไม่ค่อยดีนะครับ มันแบบไม่เหมือนในตาที่แล้วเนาะที่ให้ roll curve 4ได้ แถมโอเบรอนขึ้นมาอีกนะครับ เราไม่มีแหวนยัด deck นะ ถ้าโอเบรอนใบที่2มันขึ้นมาเนี่ย มันจะแย่กับเรามากนะครับ ก็ต้องแบบถ้าเกิดว่าใครเจอปัญหานั้นบ่อยๆอะนะ คุณก็ต้องแก้ด้วยการที่ใส่ไอ้ตัว อันนั้นนะไอ้แหวนยัด deck นะครับที่จ่ายหนึ่งแล้วยัดมอนเข้า deck อะเนาะ แต่ก็คือผมมองว่ามันเปลืองที่ไปนะครับ มันเปลืองที่ใน deck เกินไปเนาะ ก็ดอนสเปนเดอร์ก่อนนะครับ แล้วก็กด Cover Rest ไปเนาะ ซึ่ง ผมสามารถที่จะรำในตอน curve 5ได้เนาะอันนี้คือโชว์ปิด curve 5นะครับรำในตอน curve 5แล้วเมเนาะเมที่อยู่ใน deck เนี่ยมันจะโดดมาใช่ปะเป็นมอนตัวที่2ให้โฮซุมิเนี่ยมันสามารถที่จะ อันนี้ได้ไอ อะไรนะเป็นส่วนประกอบในการทำ combo ได้เนาะ เนี่ยเมโดดมาเนาะเราต้องการมอน2ตัว เราต้องการมอน2ตัวแล้วก็เนี่ยครับ โฮซุมิ ก็ เป็นการปิด curve 5นะครับ เป็นการปิด curve 5เนาะ5 damage แล้วก็อีก16 damage นะครับอะไรประมาณนั้นเนาะ เรารอดเพราะดอนสเปนเดอร์นะครับเพราะงั้นถ้าเจอ mirror ก็ keep เอาไว้แล้วกันนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น Match Up Artifact Nemesis นะครับอันนี้ก็ต้อง keep ดอนสเปนเดอร์เหมือนกัน นะ
僕以外の世界はいらない。
เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะไอในคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับ Artifact Nemesis มันปิด curve 4ได้ ถ้าเกิดว่าไม่มีดอนสเปนเดอร์ก็จะตายเอา <laughs> ก็ ว่าไงดี มือโอเคไหมมือก็โอเค แต่ว่าเราอยากได้ของกันนั่นแหละของกันแตกเรานะครับ ก็ turn 2 Flower of Fairy turn 3ก็ตัว Wonder Cook ไอตัว 312 เนี่ยเนาะลงไปนะครับ เก็บการ์ดไออันนั้นมาเนาะแล้วก็เนี่ยครับ Goddess of Rebirth ขึ้นมือมาแล้ว เนาะ แล้วก็ ยังไงต่อเอ่ย ผมก็ Nature Guidance นะครับ บนมือเนี่ย มือเต็มเนาะ ก็มีการ์ดดึงโฮซุมิอยู่แต่ว่ามือเต็มแบบนี้มันก็ ไม่โอเคกับเรา เราต้องไปรอ curve 5เพื่อที่จะปิดเกมนะครับ ก็ใช้ดอนสเปนเดอร์ก่อนเนาะ ลด stat ลาซูรี่ไปตัวหนึ่ง
びっくり仰天。
その思い解き放つ。
แล้วก็ บนมือตอนนี้เนี่ย ผมไม่สามารถปิด 5 ได้ เพราะว่าผมต้องการการ์ดไอ้คอร์สหนึ่งสักใบหนึ่งนะครับ เพื่อจะงำให้มันครบจำนวนนะเนาะ ที่อยากได้ที่สุดก็คือไอ้ Fertile Aether นั่นแหละ ที่ถ้าเกิดว่า curve 5แล้วจ่ายมันไปแล้วมันจะได้รี mana แล้วเอาต้นไม้ขึ้นมือ เนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใบนั้นไม่ขึ้นมาเนี่ยผมจะแพ้เกมเลยนะครับ เพราะว่าผมก็มีก๊อกเดียว เนาะในการกันเขานะครับ แล้วเขาก็กด augmentation มาแล้วด้วยเนาะ ก็เขาคงกะว่าแบบ
逆
ว่าไงดี ไอ้ประมาณว่าแบบเออกูเอามึงไม่ตายนะแต่ว่ากูทำให้มึงเจ็บปางตายได้เหมือนกันแล้วถ้าเกิดว่ามึงไม่เคลียร์บอร์ดกูเนี่ยใน turn ถัดไปกูก็ ตีใส่ตายได้อยู่ดีอะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับอีกฝั่งเนาะก็เลยแบบเป็นการกดดันผมได้ดีมากเลยนะครับในการที่เขากด augment ตอนนี้เลยนะ
黒の書、
เออ
白の書。
แต่ก็คือเนี่ยนะดอนสเปนเดอร์ถ่วงไว้ให้เรา ได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ แล้วยังไงต่อเอ่ย เราจะ top deck ได้ใบ เนี่ยครับ top deck ได้ใบที่ต้องการเลยเนาะไอ้ Fertile Aether นะครับอย่างที่ผมบอกเนาะเนี่ยครับจ่ายหนึ่งแล้วรี mana แล้วก็เนี่ย Wing Inversion แล้วก็ต้นไม้ไป แล้วก็เมย์ก็โดดมาเนาะเออ แล้วก็เมย์ก็ลงไปนะครับ แฟนๆทำงานแต่ก็ไม่ใช่ส่วนสำคัญนะครับก็ลงโฮซุมิไป แล้วก็เนี่ยครับโอเบรอน
すなわちここの。
แบบนี้ก็จบลงประมาณนี้ครับ
は乗らない。
พอดูไปเยอะๆเนี่ยไอ้ดอนสเปนเดอร์มันก็ช่วยเราหลาย matchup เหมือนกันนะโอเคแล้วทั้งหมดนั่นคือ gameplay ของ deck นี้นะครับซึ่งก็เล่นง่ายเนาะมันเป็นโฮซุมิเดิมๆที่ทุกคนรู้จักกันนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันรำได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่ามันต้องการลากมอนแค่2ตัวเนาะก็แบบว่าไงดีใช้แค่ใบนี้ใบหนึ่งแล้วก็คอร์สหนึ่งอีกสักตัวแค่นั้นนะครับไม่ได้ยากอะไรเลยเนาะแล้วก็ไอในส่วนของโอเบรอนเนี่ยนะครับใน rotation ก็ในตอนนี้ก็แบบ copium กันมากเลยเนาะเอลนะครับคือแบบมันหาที่เล่นในการ์ดใบนี้ยากจริงๆอะใน rotation นะครับถ้าเกิดว่าจะเล่นก็แบบต้องไปเล่น control ที่ต้องรอถึง turn 9 turn 10อะไรเพื่อที่จะให้มันปิดเกมอีกซึ่งก็แบบผมมองว่านานไปนะครับมันโดนอีกฝั่งกระทืบก่อนอะมันโดนอีกฝั่งกระทืบตายก่อนโดน combo นั่น combo นี่ตายก่อนได้อะไรประมาณนั้นนะครับก็เลยแนะนำว่าใครที่อยากเล่นโอเบรอนน่ะ แล้วแบบชีวิตนี้ฉันเล่นแต่ rotation น่ะ บอกเลยว่าอย่าไปฝืนเลยนะครับถ้าเกิดว่าอยากเล่นโอเบรอนจริงๆมา Unlimit ดีกว่าเนาะ เพราะว่ามันไม่ต้องคิดเยอะนะครับมันเอาโฮซุมิลากออกมาเลยชีวิตมันง่ายกว่าเยอะนะครับอะไรประมาณนั้นเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรเนาะก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปผมนะครับก็ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยเนาะเอาให้มันถึง1,000 sub นะครับก็ลากันไปก่อนเนาะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ